ลอง
อ๋อต้องเป็นเพลงจีน
ลองลอง
เดี๋ยวเขาจะกล่าวแสดงความรู้สึกเป็นภาษาจีน
จะด่าเราเป็นภาษาจีน
วันนี้วันนี้อาจจะเสียงแหบไปหน่อยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นครูเก๋พูดปุ๊บเหมือนผมจะพูดอะไรไม่ได้เลย สมบูรณ์ไปหมดแล้วนะครับ เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาทั้งม สาม และม หก นะครับ ผมนายกิติทัศน์แสงดีนะครับ เป็นตัวแทนของคุณครูระดับชั้นม หก นะครับ ก่อนอื่น จะบอกว่าตื่นเต้น อยากจะใช้คำพูดของครูเก๋ว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นหัวหน้าระดับของที่นี่ และก็เป็นครั้งแรกที่เป็นหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่นี่เช่นกัน ดังนั้นประสบการณ์อาจจะไม่มากมาย ก่อนอื่นเลย คุณครูขอเป็นตัวแทนของคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านในระดับชั้นม หก ขอบใจนักเรียนทุกคน
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที หมดเวลาเรียนคาบที่สาม
เหมือนเวลาเป็นการพักยก อย่างแรกนะครับต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนแทนคุณครูที่ปรึกษาเรื่องเรื่องที่หนึ่ง เรื่องของความเคารพครูบาอาจารย์ ต้องยอมรับว่าพวกเรามีความเคารพครูบาอาจารย์ ไม่มากก็น้อย อันที่สองขอขอบใจที่นักเรียนม หก ทุกคนร่วมกิจกรรม ต่างๆที่คุณครูแนะนำ ให้เราได้ฝึกฝนตัวเองก่อนที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในภายภาคหน้า ข้อที่สามต้องขอขอบใจพวกเราทุกคนที่รับฟังคำตักเตือน คำชี้แนะ คำบอกกล่าว ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้อยู่ที่นี่แล้วก็จบการศึกษาในวันนี้ เมื่อกี้ได้คุยกับคุณครูแล้วเมื่อวานว่าขออนุญาตจับไมค์ไปคุยกับม หก ตรงนู้นได้ไหม แต่เมื่อสักครู่นี้ได้นักเรียนม สาม หลายคนถามว่าคุณครูครับ ปีหน้าผมจะเจอคุณครูไหมครับ คุณครูจะเป็นหัวหน้าระดับม สี่ ไหมครับ ตอบไม่ได้ แต่เราจะต้องเจอกันในฐานะลูกศิษย์กับครูแน่นอนนะครับ สิ่งที่ครูอยากจะฝากไว้นะครับทั้งระดับชั้นม สาม และม หก ครูจะเปรียบเทียบแบบนี้ และวันนี้ โรงเรียนของเราเหมือนเป็นสมุดแบบฝึกหัดเล่มหนึ่งม หก ตั้งใจฟังครูให้ดีนะ เพราะครูตั้งใจวันนี้เป็นสำคัญ ตอนที่เราอยู่ที่นี่เปรียบเสมือนสมุดแบบฝึกหัดเล่มหนึ่ง เมื่อขีดเขียนผิด ก็ลบได้ เมื่อกรอกเติมสิ่งไหนไปผิดก็แก้ไขได้ เมื่อทำหน้าที่ผิดก็แก้ไขได้ เพราะเล่มนี้เป็นเล่มสมุดแบบฝึกหัดของเรา แต่เมื่อในอนาคต นักเรียนชั้นม หก จบการศึกษาไป เราจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งคือสมุดแห่งอนาคต สมุดแห่งอนาคตของเราจะคู่กับปากกาอยู่หนึ่งด้าน เงื่อนไขนั้นมีอยู่สามข้อ จำไว้นะครับตั้งใจฟัง ข้อที่หนึ่ง คนอื่นเขียนแทนไม่ได้ คนอื่นเขียนแทนไม่ได้ ข้อที่สอง เมื่อเขียนลงไปแล้วแก้ไขไม่ได้ แล้วน้ำหมึกที่เราเขียนนั้นจะไม่มีวันหมด จนกระทั่งวันที่เราหมดลมหายใจ ข้อที่สามสุดท้าย สิ่งที่เราเขียนไปในสมุดที่เรียกว่าอนาคตของเรา จะส่งผล ทุกๆเรื่อง ที่เราได้ทำลงไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เรามองข้างหน้าของแต่ละโต๊ะสิครับคุณครูที่ปรึกษาทั้งม สาม และม หก เขียนอนาคตของตัวท่านเอง จนตอนนี้ท่านประสบความสำเร็จเป็นคุณครูที่สง่าผ่าเผยในวันนี้ เพราะว่าคุณครูท่านเขียน หนังสือที่เรียกว่าอนาคตของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แต่วันนี้ หนังสือเล่มนี้จะเริ่มต้นนับหนึ่ง เมื่อเราออกจากรั้วโรงเรียนนวมินทร์ แล้วก้าวไปสู่อนาคตที่เราต้องการไว้ ดังนั้นขอฝากนักเรียนทั้งม สาม และม หก ว่าเล่มนี้จะไม่หายไปไหน จะอยู่กับเราไปจนวันตาย แล้วอย่าลืมว่าเมื่อจรดปากกาลงไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว ในวันนี้เรามีโอกาสได้ร่วมกัน ฝึกฝน เกี่ยวกับแบบฝึกหัดต่างๆในโรงเรียนทั้งดีและไม่ดี แต่สิ่งที่สำคัญสุดท้ายก่อนที่จะหมดหน้าที่ในช่วงตอนนี้ ไม่มีคุณครูคนไหน ที่ไม่เคยให้อภัยศิษย์ ไม่เคยมีไม่เคยมีคุณครูท่านใดที่ไม่เคยรักศิษย์ อยากจะฝากสิ่งที่คุณครูเขาดูแลเราไปจนถึงวันนี้ด้วยสำหรับผมก็มีความรู้สึกต่อนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
又有喜，又有愁，就算分清欢笑悲忧，仍愿翻百千浪，在我心中起伏够。